สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
โรงเรียนเทศบาล สอง บางปู จัดโครงการเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านการให้ความรู้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยหมดสติ ด้วยการทำ ซี พี อาร์ ที่โรงเรียนเทศบาล สอง บางปู อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายธีรพล ชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู มอบหมายให้นางสาวอภิญญา อิ่นแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล สอง บางปู เป็นประธานในพิธี กล่าวเปิดโครงการเฝ้าระวังความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้านการให้ความรู้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยหมดสติ ด้วยการทำ ซี พี อาร์ โดยมีคณะวิทยากร จากศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉิน และการกู้ชีพชั้นพื้นฐาน เทศบาลตำบลบางปู นำโดยนางสาวยุพาวรรณ อิ่นกล่ำ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้างานศูนย์บริการสาธารณสุขหนึ่ง เทศบาลตำบลบางปู มาบรรยายให้ความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องของการประเมินสถานการณ์ การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ และทักษะในเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อมีเศษอาหารอุดกันทางเดินหายใจ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน เพื่อให้คณะครูและนักเรียน ตระหนักถึงความปลอดภัยมากขึ้น สามารถนำความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการทำ ซี พี อาร์ ไปใช้เพื่อช่วยชีวิตผู้อื่นได้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ